สวัสดีค่ะบัดนี้เป็นวันที่29พฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่8ที่ข้าพเจ้าสีรินทิพย์ิลาประเสริฐรหัส342จะขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปร,ะริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญสาธุสมันตาจัก,กวาเลสูอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธรัรมมังมุนิลาชาสาัสาสุนันตุสักโมคทงัง สักเคกาเมจะรูปเปคิริสิขารัตเตจันตริเเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตารุวนคาหาเนเเคหาวัตุมคิเเคเตภุมมาจะยันตุเทวา ชาลาทรวิสเมยัขะคันทัพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจจานังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวาณการ r อายมพะทันตาธรรมสวาณการ r อายมพะทันตา ธรรมสวาแนการโออายมพันตานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสารนังคัจามิธรรมังสารนังคัจามิสังฆังสารนังคัจามิทุติยามปิพุทธัง สารนังคัาฉามิทุติยมปิธรรมังสารนังคัาชามิทุติยมปิสังขังสารนังคัจชามิตติยมปิพุทังสารนังคัาชามิตติยมปิธรรมังสารนังคัาชามิตติยมปิสังขังสารนังคัาชามินัตทิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวรัง เอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเตโหตุสัพพะทานาทิเมสารนังอันยังธทมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเตโหตุสัพพะทานาทิเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเตโหตุสัพพะทา